เธอน่ะ perfect มากที่สุด ผมเธอก็สวย หางเธอก็สวย ทุกคนอยากจะเป็นเธอ เธอน่ะ perfect มากกว่าที่จะเกินล้น ทุกคนต้องการเป็นเธอ ฉันว่า ทุกคนรักเธอ ขอบคุณ ฉันน่ะ perfect perfect มาก นั่นเสียงใคร เธออย่าไปสน เธอต้องจับตัวมันมาให้ได้ ต้องรีบหาตัวมันมา ทุกคนยังรักฉันอยู่ไหม ผมฉันเปื้อนหมด หน้าฉัน หน้าฉัน นี่แกโกหกฉัน ฉันจะฉีกแกเป็นชิ้นๆเมื่อฉันหาแกได้